ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามโครงการดังกล่าว เป็นความร่วมมือของกองทัพบก ร่วมกับบริษัทเซ็นทรัล ในเครือเซ็นทรัลนะครับ ถือเป็นความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ ที่มีต่อเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดยะลา กิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นมาให้สอดรับกับกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 10 มกราคม 2558 โดยผู้ใหญ่ใจดีดังกล่าวข้างต้น ซึ่งถือเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ได้จัดหาของขวัญเพื่อมามอบให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความหวังกำลังใจ และส่งความสุขให้แก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อความไม่สงบในพื้นที่ รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา การก่อความไม่สงบในพื้นที่ ตลอดจนส่งเสริมการเป็นผู้ให้ อันจะเป็นความรู้สึกที่ดีจากความมีน้ำใจของคนไทย